بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับถึง การจำแนกประเภทของบิดอะห์หรืออุตริกรรมในศาสนานั้น เราสามารถที่จะจำแนกโดยการพิจารณาตามความรุนแรงของผลกระทบที่เกิดขึ้น ในศาสนาหรือเกิดขึ้นกับคนที่กระทำบิดอะห์นั้นๆบรรดาอุลามะจำแนกการแบ่งในลักษณะเช่นนี้ออกเป็นสองประการหนึ่งบิดอะห์ที่ทำให้ตกศาสนาเราเรียนรู้ไปแล้วในบทเรียนที่แล้ว ยังเหลืออีกประการหนึ่งก็คือบิดอะห์ที่ทำแล้วไม่ถึงขั้นตกศาสนาเชคฮาฟิซอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงถามบอกว่า มาฮิยัลบิดอะตุลลตีฮิยะฆอยรุมุกัฟฟิเราะห์นะครับอะไรคือบิดอะห์ที่ทำไปแล้วเนี่ยไม่ถึงขั้นตกมุรตัดหรือตกศาสนานั่นเอง เชคตอบบอกฮิยะมาลัมตะกุนกะซาลิกะมิมมาลัมยันซัมมินฮุตักซีบุนบิลกิตาบนั่นคือบิดอะห์ที่ไม่ได้เกิดมาจากการปฏิเสธอัลกุรอาน แปลว่าคนคนหนึ่งกระทำในสิ่งที่ขัดต่อหลักการของศาสนาเนี่ยเป็นอุตริกรรมเนี่ยเป็นบิดอะห์เนี่ยแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากการที่เขาปฏิเสธอัลกุรอานนะ วะลาบิชัยอินมิมมาอัรซะลัลลอฮุบิฮิรุซุละฮูและไม่ได้เกิดมาจากการที่เขาปฏิเสธในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือบิดอะห์ที่ถูกเรียกว่ากระทำแล้วไม่ตกศาสนากะบิดอะติลมารวานียะห์นะครับดังเช่นบิดอะห์ในยุคสมัยของการปกครองของท่านมารวานบินฮะกัมในช่วงปีฮิจเราะห์ศักราชที่64ถึง65นะครับในช่วงการปกครองในยุคสมัยอุมวียะห์นั่นเองนะครับเป็นบิดอะห์ที่บรรดาอุลามะเรียกกันว่าบิดอะห์อัลมารวานียะห์อัลลตีอันกะรฮาอะลัยฮิมฟุดลาอุศศอฮาบะติวะลัมยุกิรูฮุมอะลัยฮาซึ่งท่านมารวานบินฮะกัมนะครับและบรรดาคอลีฟะห์ที่ปกครองในยุคนั้นหลังจากท่านมารวานเนี่ยมีการกระทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นบิดอะห์ในด้านการปฏิบัติซึ่งไม่ได้เป็นผลมาจากการปฏิเสธอัลกุรอานหรือปฏิเสธสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการกระทำที่ถูกเรียกว่าบิดอะห์ในยุคสมัยนั้นและเมื่อบรรดาคอลีฟะห์หรือผู้ปกครองทำบิดอะห์แล้วเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์อาวุโสบรรดาตาบีอีนที่มีความรู้เนี่ยต่างได้คัดค้านการกระทำเหล่านั้นและก็ไม่ยอมรับพฤติกรรมเหล่านั้นนะครับวะลัมยุกัฟฟิรูฮุมบิชัยอินมินฮา นะครับแต่ถ้าว่าบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอินก็ไม่ได้ตัดสินไม่ได้ฮุกกลมผู้นำเหล่านั้นว่าเป็นกาเฟรแต่อย่างใดใช่ไหมครับไม่ได้บอกว่าการที่ผู้นำเหล่านั้นทำบิดอะห์ในเรื่องนี้เนี่ยตกมุรตัดไม่ได้พูดเช่นนั้นนะครับวะลัมยันซิอูยะดันมินบัยอะติฮิมลิอัจริฮา แล้วก็ไม่ได้ถอดถอนนะครับไม่ได้ถอนตัวจากการให้สัตยาบันแก่ผู้นำเหล่านั้นหรือหมายความว่าไม่ได้ปฏิเสธว่าผู้นำไม่ใช่ผู้นำแล้ว เราจะต้องประท้วงเราจะต้องต่อต้านผู้นำเพราะการที่ผู้นำทำบิดอะห์เราเชื่อผู้นำเหล่านี้ไม่ได้แล้วบรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้ทำเช่นนั้นเลยบรรดาตาบีอีนไม่ได้ทำเช่นนั้นเลยเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ทำนั้นไม่ได้ถึงขั้นทำให้ตกศาสนาแต่อย่างใด กะตะคีริฮิมบะอฎอัศศอลาวาติอิลาอาวาคีริเอากาติฮายกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นบรรดาคอลีฟะห์ในยุคสมัยอุมวียะห์เนี่ยนะครับท่านมารวานบิลฮะกัมและบรรดาคอลีฟะห์บางคนหลังจากนั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ยมีการเลื่อนเวลาละหมาด ท่านรอซูลเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้ในกุรอานท่านรอซูลสอนไว้ในซุนนะห์ว่ายังไงพี่น้องให้เราละหมาดเมื่อไร เมื่อเข้าเวลา เมื่อเข้าเวลาแล้วให้เรารีบละหมาดเลยแต่บรรดาคอลีฟะห์ในยุคสมัยนั้นเลื่อนเวลาออกไปจนกระทั่งว่าเกือบจะหมดเวลาถึงจะให้มีการละหมาด วะตักดีมิฮิมุลคุตบะตะกับละศอลาติลอีดเมื่อถึงวันอีดตามปกติแล้วเนี่ยละหมาดยังไงคุตบะห์ยังไงละหมาดอีดแล้วถึงจะคุตบะห์อีด แต่ในยุคสมัยนั้นเปลี่ยนใหม่เอาคุตบะห์อีดขึ้นมาก่อนละหมาดอีดแล้วค่อยละหมาดทีหลังบิดอะห์ไหมบิดอะห์แต่เป็นบิดอะห์แบบไหนบิดอะห์ในด้านการปฏิบัติ3วันยูลูซิฟีนัฟซิลคุตบะติฟิลจุมอะติวะฆอยริฮา3มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะของการคุตบะห์วันศุกร์และคุตบะห์ในโอกาสอื่นๆปกติแล้วรอซูลคุตบะห์แบบไหนพี่น้องรอซูลยืนอ่านคุตบะห์ใช่ไหมครับแต่คอลิฟะห์ในยุคสมัยนั้นเปลี่ยนจากการยืนมาเป็นการนั่งอ่านคุตบะห์วันศุกร์และคุตบะห์ในโอกาสอื่นๆแทนตั้งแต่แรกพอขึ้นคุตบะห์นั่งอ่านคุตบะห์เลย ทั้งหมดนี้เป็นบิดอะห์ไหมเป็นบิดอะห์เคยมีอยู่ในยุคสมัยท่านรอซูลไหมไม่เคยมีอยู่เลยวะนะฮวิซาลิกะมิมมาลัมยะกุนมินฮุมอันอิอติกาดินชะรอียะติน เชคฮะฟิซบอกว่าอะไรพี่น้องท่านบอกว่าทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นบิดอะห์ทั้งสิ้นแต่เป็นบิดอะห์ในด้านการปฏิบัติไม่ใช่บิดอะห์ในเรื่องของความเชื่อหรือการปฏิเสธอัลกุรอานหรือปฏิเสธสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นการกระทำที่ไม่ถึงขั้นตกมุรตัดหรือตกศาสนานั่นเองเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดมาจากการเชื่อ นะครับการเชื่อว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามเป็นเรื่องฮาลาลหรือการเปลี่ยนบทบัญญัติ ว่าเรื่องนี้อัลลอฮ์บอกว่าห้ามนะคนเหล่านี้มาเปลี่ยนว่าไม่ใช่ห้ามแต่เป็นสิ่งที่ฮาลาลอันนี้เรียกว่าอันอิสติฮลาลเมื่อไรที่มีการกระทำเช่นนี้นั้นตกศาสนาฉะนั้นสิ่งที่บรรดาคอลิฟะห์เหล่านั้นทำเนี่ยในยุคสมัยอุมัยยะห์เนี่ยเป็นบิดอะห์ก็จริงแต่ไม่ถึงขั้นตกศาสนานั่นเอง เห็นจากการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้ปฏิเสธและไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ฮุกกลมบรรดาคอลิฟะห์เหล่านั้นว่าเป็นมุรตัดนะครับแต่เชคบอกว่าบัลบินาวอิตะวีลินวะชะฮาวาตินนัฟซานียะวะอักรอดินดุนยาวียะแต่สาเหตุที่ทำให้คนเหล่านั้นกระทำบิดอะห์เหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะปฏิเสธอัลลอฮ์และรอซูลนะแต่มันเกิดขึ้นจากการตีความแบบผิดๆและการทำตามอารมณ์และการกระทำที่หวังผลประโยชน์ทางโลกหรือในดุนยานั้นอยากได้ชื่อเสียงอยากได้ทรัพย์สินอยากได้เกียรติยศนั่นเองฉะนั้นคำว่าไม่ตกศาสนาไม่ได้แปลว่าทำได้ไม่รุนแรงไม่ใช่นั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นการหลงผิดและการหลงทางเพราะทุกๆอุตริกรรมทุกๆบิดานั้นคือการหลงทางและเป็นบาปใหญ่ที่เราจะต้องสำนึกผิดจะต้องเตาบัตตัวและเมื่อถึงวันกิยามะฮ์หากไม่เตาบัตตัวบิดาเหล่านี้แหละจะเป็นความผิดที่จะทำให้เรานั้นไม่มีโอกาสได้ดื่มน้ำจากบ่อน้ำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเมื่อบทบัญญัติบอกว่าไม่ถึงขั้นตกศาสนาก็ไม่ได้แปลว่าเบานะแต่มันรุนแรง แต่รุนแรงลองลงมาจากสิ่งที่ทำไปแล้วตกศาสนานั่นเองถึงอย่างไรก็ตามเราทุกคนในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องออกห่างจากทุกๆอุตริกรรมและทุกๆบิดอะห์ที่ไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีตัวบทไม่ได้มีคำสั่งไม่ได้มีแบบอย่างในศาสนาทุกๆประการไม่ว่าบิดอะห์นั้นจะทำให้ตกศาสนาหรือไม่ถึงขั้นตกศาสนาก็ตามเพราะหน้าที่ของผู้ศรัทธาจะต้องออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม